สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะเล่าเรื่องสุดแปลก ปีที่ไม่มีร้อน ปี หนึ่งแปดหนึ่งหก ใครจะคิดว่ากรกฎาคม หน้าร้อนจะมีหิมะตก ใช่ครับ หิมะตก ทั่วโลกเจออากาศแปรปรวนหนักมาก พืชผลเสียหาย เกิดความอดอยาก ท่ามกลางความมืดมิดและความหนาวเย็นที่ผิดปกติ ณ คฤหาสน์ริมทะเลสาบเจนีวา กลุ่มเพื่อนกำลังหาทางคลายความเบื่อ มาแต่งเรื่องผีกัน ลอร์ดไบรอันเสนอ ทุกคนเห็นด้วย หนึ่งในนั้นคือแมรี่เชลลี่ สาวน้อยวัย สิบแปด ปี ฉันจะเขียนเรื่องอะไรดีนะ แมรี่บ่น คืนนั้นเอง เธอก็ฝันร้าย ฝันถึงนักวิทยาศาสตร์ที่สร้างสิ่งมีชีวิตจากซากศพ ไอเดียพุ่งพล่าน แมรี่เริ่มเขียน Frankenstein เรื่องราวของวิกเตอร์ Frankenstein ผู้ทะเยอทะยานที่สร้างอสูรกายจากชิ้นส่วนมนุษย์ ปีที่ไม่มีร้อนไม่เพียงเปลี่ยนสภาพอากาศ แต่ยังสร้างตำนานสยองขวัญที่ยังคงหลอกหลอนเรามาจนถึงทุกวันนี้ แฟรงเกนสไตน์จึงถือกำเนิดจากความมืดมิดและความหนาวเย็นของปีที่โลกแทบจะลืมเลือนหน้าร้อนไปเลย